สวัสดีครับ สวัสดีอาจารย์ปุ๋ยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมนะครับ นี่คือรายการ Give Me Five Podcast นะครับ Podcast ดีๆ ที่จะพาเข้าสู่โลกของ HR คนวัยทำงาน ทั้งสายเก๋าที่ทำมายาวนาน ผ่านร้อนผ่านหนาวมามากมายนะครับ หรือคนวัยกลางๆนะที่ทำงานมาสักระยะ แล้วก็ กำลังเจียให้เป้าหมายยิ่งคมชัด
อือฮึ
หรือน้องๆ First Jobber นะครับเพิ่งเข้ามาสู่โลกการทำงานใหม่ๆ
อืม
ก็มาเรียนรู้ไปด้วยกันกับพี่โต้งกับอาจารย์ปุ๋ยนะครับผม ช่วงนี้เรากำลังพูดถึงโลกทั้งใบครับ เราจะมากู้โลก <laughs> กู้ภัย แล้วก็กู้ได้ด้วยสติในการทำความดีสากล ใครยังไม่รู้ว่าคืออะไรลองย้อนกลับไปฟัง episode ที่แล้วสักนิดหนึ่งเนาะสั้นๆ วันนี้เราจะมาถึงการกู้โลกครับ กู้โลกผ่านความดีสากลเนาะโลกใบหนึ่งเนี่ยอาจารย์เราสามารถเปลี่ยนได้ด้วยคนธรรมดาคนหนึ่ง
อือฮึ
และทราบไหมครับว่าเริ่มได้ที่โต๊ะทำงานของเราครับ เนาะจุดเริ่มต้นของโลกที่ดีอยู่ที่โต๊ะทำงานของเราบางคนบอกว่ามันก็เป็นแค่ที่วางคอมนะพี่โต้ง
อือฮึ
แต่จริงๆแล้วมันคือจุดเริ่มของนิสัยครับอาจารย์ที่เปลี่ยนโลกได้ทั้งใบเลยเนาะอาจารย์เนาะ
อืม
อาจารย์เคยสมัยทำงานใหม่ๆครับเคยไหมครับหาสมัยเรามันต้องหาอะไรไม่เจอหายางลบหาลิควิดไหม
<laughs> ใช่
ถ้าสมัยนี้ก็อาจจะหาเมาส์ไม่เจอ
เออ
ยิ่งเมาส์เป็นเมาส์ไร้สายอีกเมาส์ไปไหนวะอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ไม่เหมือนโทรศัพท์ที่โทรเรียกตามหาได้เนาะ
ประมาณนั้นนะแล้วก็
ค่ะอือฮึ
สิ่งเล็กๆเหมือนแบบก็ดูไม่เห็นจะมีอะไรร้ายแรงเลยแต่ว่ามันเป็นวัฒนธรรมแห่งความไม่ใส่ใจอาจารย์
อืม
วัฒนธรรมแห่งความไม่ใส่ใจเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันไปพร้อมๆกันนะว่าโต๊ะทำงานเราเนี่ยเหรอกู้โลกได้ด้วยเรามาดูเรื่องความสะอาดครับ
ค่ะ
ความสะอาดมันไม่ใช่แค่เรื่องแบบปัดฝุ่นบนโต๊ะนะอาจารย์นะมันเป็นเรื่องของ
อืม
ทำแล้วใจมันก็สะอาดด้วยเหมือนที่อาจารย์ทิ้งท้ายไว้ตอนที่แล้วว่า
อืม
CEO บางท่านเนี่ยโต๊ะท่านจะสะอาด
อืม ใช่
โต๊ะท่านสะอาดตัดสินใจเฉียบคม
อือฮึ
รวดเร็วเนาะ
อือฮึ
แล้วก็ไม่มีอคติ
ใช่
ไม่ใส่ร้ายใคร พูดง่ายๆโต๊ะสะอาดใจก็สะอาดอาจารย์เสริมตรงนี้หน่อยครับมันจริงไหมครับหรือว่าเป็นแค่เรื่องในนิยายคุณโต้ง
อือฮึ มันต้องบอกอย่างงี้จริงๆแล้วมันส่งผลนะสิ่งของที่ภายนอกอะ
ส่งผลผมชอบคำนี้จังเลยส่งผล
มันส่งผลถึงจิตใจของเรา
มันส่งผล
ถึงการกระทำของเราถึงความคิดของเราด้วยอาจารย์ก็ยอมรับที่คุณโต้งพอพูดปุ๊บโปรยมาอาจารย์ก็ขำตัวเองเหมือนกันค่ะ
เหมือนกันครับตอนทำงานใหม่ๆ
<laughs> เราก็ไปนั่งนึกถึงสภาพโต๊ะทำแต่จริงๆต้องบอกว่าเป็นคนที่ชอบทำงานที่แบบวางข้าวของเป็นระเบียบเรียบร้อยจัดหมวดหมู่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าขอเล่าย้อนนิดหนึ่งคือพอดีคุณพ่อค่อนข้างเป็นคนที่ละเอียด
เป็นระเบียบครับ อ๋อ ครับ
ตื่นเช้ามาต้องเก็บเตียงเก็บที่นอน ต้องพับผ้าห่ม มุมของผ้าห่ม4ด้านเนี่ยพอเวลาพับเข้ามาเนี่ยมันต้องเสมอเรียบเหมือนกันเลยนะ
อืม อืม
แต่ขนาดนั้นนะคือพ่อเป็นคนที่เนียบ
นึกถึงคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งคิดว่าน่าจะมีหลายท่านเคยชม
ใช่นายพลทหารเรือ
ที่นายพลทหารใช่
นายพลทหารเรือ
บอกว่าโอ้โหถ้าจะไปเป็นนาวิกโยธินนะ
เช้า ใช่
เริ่มได้ด้วยการ
ใช่คุณ
เก็บที่นอน
ใช่การได้ตื่นเช้ามาแล้วคุณต้องเก็บเตียงเพราะมันฝึกในเรื่องของบทฝึกเรื่องการตัดสินใจ
โอ้ อืม
จริงๆหลายท่านอาจจะคุ้นในเรื่องของ5สอที่องค์กรเราต้องทำเนาะ
อืมครับ
เราอยากส่งเสริมให้ทุกท่านก็ยังทำนะคะ
continue 5สอต่อไปอืม
ใช่ 5สอต่อไปแต่เราขอเพิ่ม
ครับ
คุณจะแบบว้าวขึ้นมาอีกเยอะเลยองค์กรของคุณถ้าคุณมีความดีสากลอีก5ข้อที่เราจะ
อืม
ขยายเป็นซีรีส์ต่อไป
ครับ
นะคะแต่ว่าของคลิปอันนั้นนายพลทหารเรืออาจารย์ยังเอาไปใช้แล้วก็แชร์กับนักศึกษาในคลาสเหมือนกัน เพราะมันเป็นบทของผู้นำที่ว่าคุณต้องฝึกในเรื่องของการตัดสินและก็ตัดใจ
อืม อืม
เพราะผู้นำต้องทำบทบาทตรงนี้เยอะมากนอกจากการที่คิดวางแผนคิดกลยุทธ์แล้วคุณจะต้องเป็นคนที่ตัดสินใจแก้ปัญหาต่างๆในองค์กร
อืม
นี่พอการตัดสินเนี่ยค่ะมันก็จะมีคำว่าตัดใจตามมาด้วย
อืม
เวลาเราตัดสินนะเราตัดสินบนข้อมูลที่เรามีอยู่
ครับ
บนทรัพยากรที่เรามีอยู่ ทรัพยากรไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคนเรื่องปัจจัยเรื่องเงินเงินลงทุนเรื่องเวลาเนาะแล้วก็สรรพกำลังต่างๆที่เรามีณเวลานั้นเรามีความพร้อมความสมบูรณ์จนเราได้ข้อสรุปว่าเราจะต้องเดินไปเวเนี้ย
ครับ อืม
เราจะแก้ปัญหาด้วยวิธีการนี้นั่นจบแล้วนั่นคือการใน part ของการตัดสิน นะคะต่อมาที่ผู้นำต้องมีคือการตัดใจ
ครับ
เพราะการตัดใจนี่คือว่าเรายอมรับละหลังจากที่เราตัดสินไปแล้วอะตัดสินใจในเรื่องนั้นไปแล้วหลังจากนั้นจะเกิดอะไรขึ้นมาเรายอมรับได้แม้ว่าอาจจะเกิดความผิดพลาดล้มเหลวหรือขาดทุนหรือเสียหายแต่เราก็คิดว่าเราทำดีที่สุดแล้วในห้วงเวลานั้นณทรัพยากรที่เรามีอยู่
อืม
นั้นผู้นำเลยต้องฝึกในเรื่องของการตัดสินและการตัดใจ
อืม
นี่ของท่านนายพลทหารเรือที่พูดตรงนั้นก็คือว่า เราตื่นมาเรายอมตัดสินใจลุกจากเตียง
อืม
วันนี้ฉันต้องไปทำงานฉันต้องตื่นแล้วเพราะฉะนั้นก็คือฉันจะไม่กลับไปนอนที่นอนอีกฉันเลยต้องเก็บเตียงให้เรียบร้อย
ครับ อืมครับ ครับ
เนาะทำเตียงนะจัดระเบียบเตียงทำความสะอาดเตียงพับผ้าห่มนะผ้าจัดดึงผ้าปูที่นอนเก็บหมอนให้เรียบร้อยแล้วก็ลุกไปอาบน้ำไปเข้าห้องน้ำซะแล้วคุณจะไม่กลับมานอนอีกคุณจะเริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างผู้ชนะ
อืม ครับอาจารย์ อืม โอ้
ท่านนายพลทหารเรือที่บอกว่าคลิปอันนั้นดีมากเลยอาจารย์นึงเอามาแชร์ใน
ง่ายๆแต่ลึกซึ้งนะ ครับ
part ของเวลาที่อาจารย์สอนเรื่อง leadership
ครับ
เนาะ leader and leadership เนาะผู้นำและภาวะของผู้นำมันสำคัญมากจริงๆมีทฤษฎีเยอะแยะมากมายแต่ตรงนี้อาจารย์มองว่าเป็นคลิปเล็กๆแต่สอนใจเราได้ดีนั้นผู้นำนะมีผู้ใหญ่เนาะ
ครับ
บอกอาจารย์ว่าเวลาคุณเป็นผู้นำคุณต้องตัดสินและตัดใจพอคุณเริ่มต้นคุณยอมเก็บที่นอนจัดระเบียบเตียงของคุณเรียบร้อยแล้ว
อืม
คุณพร้อมที่จะทำงานในวันนั้น
อืม
มันเริ่มต้นเช้าวันใหม่
เหมือนโต๊ะทำงานเราด้วยเนาะโต๊ะทำงานเราด้วยเอกสารไหน
ใช่
มองละ ต้องตัดใจ
อืม ใช่
ก็
อันนี้ต้องเคลียร์ต้องทิ้งอันนี้ต้องเก็บไว้เป็นหลักฐานก่อนหรือว่าพอผ่านเวลาอย่างอาจารย์ก็เก็บนะคุณโต้งอย่างสลิปหรือบัญชีการเงิน statement นู่นนี่นั่นแต่พอหมดห้วงเวลาที่ต้องนั้นละอาจจะ
จะได้เคลียร์โต๊ะใช่ อืม อืม อืม
6 เดือน1 ปีเราก็มีการทำลาย
ครับ
แต่ก็ต้องยอมรับว่าจริงๆแล้วถ้าเรา ยังใส่ใจตรงนี้น้อยหรือให้เวลาน้อยเราก็ยังมีความรกอยู่เหมือนกัน
อืม
แต่ว่าพอโต๊ะเรารกมันส่งผลน่ะกับความคิดกับการทำงานของเราหรือว่าอารมณ์ที่อารมณ์สบายในการทำงานมันจะน้อยลง
ครับ ครับผม
งั้นถ้าเกิดเราทำตรงนี้ได้จะดีมาก
นี่ก็คือเรื่องความสะอาดเนาะต่อไปจะเป็นเรื่องของระเบียบพอสะอาดเสร็จปุ๊บเราสามารถจัดระเบียบได้คู่กันไปเลยครับ
อือฮึ คู่ ใช่
ในโต๊ะทำงานก็จัดแฟ้มงานได้อาจารย์เก็บเข้าตู้จัดแฟ้มแล้วก็หยิบใช้ได้งานแล้วก็เป็นตัวสะท้อนของ
ใช่ ใช่ อือฮึ
ระเบียบในใจแล้วก็
อือฮึ
เป็นการเหมือนสะท้อนให้เห็นว่าองค์กรเราจะไปข้างหน้าได้ดี
อือฮึ ถ้าตรงนี้อาจารย์ใช้เยอะเลยเพราะว่าเวลาที่นักศึกษาอาจารย์เขียนเล่มมาคุณโต้งเขียนเล่มวิทยานิพนธ์อาจารย์นึกบอกว่าคุณต้องร้อยเรียงความคิด
อือฮึ อื
นั้นที่บอกทำไมเรื่องสะอาดระเบียบมันมาด้วยกันอ่ะ
ม ครับ
ถ้าเกิดคุณจัดข้าวของนะสิ่งของเนี่ยเหมือนอาจารย์เด็กหลายคนนะนักศึกษามาถามอาจารย์ปุ๋ยเก่งมากเลยเนาะเพราะว่าบางทีดูเล่มนักศึกษาพร้อมกัน20คนอย่างเงี้ย แล้วแต่ละคนก็คนละเรื่องเลย
<chuckles> ผมเคยเป็นหนึ่งในนั้นครับท่านผู้ชม
<laughs> ใช่แล้วพอเสร็จอย่างสมมติเนี่ยคนนี้ทำเรื่องนี้แล้วตรงนี้อาจารย์บอกให้ไปเติมตรงนี้ไปค้นอันนั้นเพิ่มอาจารย์ก็ต้องมา tracking มาตามเขาตรงนี้ถูกไหมอันนี้ก็คือลิ้นชักหนึ่งละอาจารย์จะยกตัวอย่างอย่างนี้เลยแต่จะในความเป็นจริงคืออาจารย์เปิดโฟลเดอร์ของนักศึกษาคนนี้แล้วก็จะมีร้อยเรียงตามเวลาเนาะ
อืม ครับ ครับ อืม ครับ
มีการแก้ไขแล้วอาจารย์ก็จะมีจัดระเบียบความคิดของอาจารย์ก็คือว่าอาจารย์จะมีโน้ตให้มีคำแนะนำไฮไลท์สีนี้หมายความว่าอย่างนี้อาจารย์จัดระบบระเบียบเองแล้วนักศึกษาต้องทำตามนะ
ครับ อืม ครับ
แล้วพอส่งงานถ้าคุณไม่ช่วยให้อาจารย์ทำงานง่ายขึ้นอาจารย์ก็ใช้เวลาในการตรวจงานมากขึ้น
อืม
คุณก็ไปแก้งานคุณก็ใช้เวลามากขึ้น
ครับ
อาจารย์ก็เลยจะมีเหมือนมีโค้ดอย่างเงี้ยเห็นไหมนี่คือการจัดระเบียบเลยค่ะ
อืม
พอเราจัดระเบียบเข้าของภายนอกได้เราจะจัดระเบียบความคิดได้จัดระเบียบจิตใจของเราได้
แสดงว่าการจัดระเบียบคือการลดเวลา
ใช่
แล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพ
ใช่ คุณภาพในการทำงานของเราด้วยลดเวลาในการทำงานแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพทำให้เราทำงานได้เร็วขึ้นคล่องขึ้นมันก็เลยเป็นที่มาว่านักศึกษาเลยเข้าใจว่าทำไมอาจารย์ปุ๋ยดูงานนักศึกษาหลายๆคนในเวลาเดียวกันได้เพราะอาจารย์ก็จัดแยกลิ้นชักอย่างเงี้ย
ในการทำงาน อา อืม
แล้วก็ให้ความร่วมมือกันอาจารย์ก็จะตามงานได้ง่ายพอส่งแก้มาอาจารย์ก็ดูแค่เฉพาะที่แก้
ครับ
เนาะเพราะตรงไหนอ่านแล้วก็คือว่าเคลียร์แล้ว approve แล้ว
ครับผม
แล้วก็ต่องานไปได้
ครับผมอันต่อไปครับก็คือเรื่องของความสุภาพแล้วก็ตรงต่อเวลาอันนี้จะมาคู่กันเหมือนกันคือ
อืมค่ะ
สุภาพเนี่ยก็ ยิ้มแย้มแจ่มใสมีท่าทีที่มันเป็นมิตรอะอาจารย์ในที่ทำงานอะเนาะไม่ใช่เดินก่างมาแล้วก็
อืม ค่ะ อืม
ไม่ได้วางท่าทีที่ดูจะเป็นทีมเดียวกันอะไรเงี้ยเนาะ
อือฮึ
อีกอันหนึ่งก็คือตรงต่อเวลาตรงต่อเวลาเนี่ยมันไม่ใช่แค่รักษาเวลาของเราอย่างเดียวอาจารย์
อืม
มันถึงบอกว่ามาเป็นแพ็คคู่ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ก็คือรักษาเวลาของเพื่อนด้วย ยิ่งเราประชุมยืดเยื้อเขาก็มีเวลากลับไปทำงานได้
ใช่
น้อยลงเหมือนกันเนาะก็เป็นเรื่องที่ทำคู่เลยสะอาดกับระเบียบ
อือฮึ ใช่ อือฮึ
สุภาพตรงต่อเวลาเนาะจะได้จำง่าย
ใช่ ใช่มันเหมือนเป็น soft skill เนาะ soft side แล้วมันเป็นความน่ารักอย่างหนึ่ง
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าต่างชาติเขาประทับใจคนไทยเนาะความที่คนใจมีน้ำใจเอื้ออาทรมีความใส่ใจกัน
อืม ครับอาจารย์
ในตรงนี้มันเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะคะอยากให้ช่วยกันรักษาไว้
อืม ครับ
อาจารย์ก็มีเป็นแบบที่ปรึกษาเนาะบางองค์กรเหมือนกันนะเป็น consult ให้กับเขา
อืม
แล้วก็มีจัด training ให้ก็จะเห็นเลยค่ะความแตกต่างแบบบางทีเราสัมผัสได้เลยพอไปองค์กรเนี้ยเขามี
อืม
culture ของความที่ให้เกียรติกันเคารพกันเราก็สัมผัสได้แล้วพนักงานเขาจะมีอัธยาศัยที่แบบอ่อนโยนน่ารักพอขอความร่วมมือขอความช่วยเหลือมันจะไปใน way เดียวกันเลยค่ะเราจะเห็นความสมัครสมานสามัคคี
อืม
ที่พูดตรงนี้อยากแชร์ในเรื่องที่ว่าแผ่นดินไหวเหมือนกัน
อืม
28 มีนาคมที่ผ่านมาเนาะปี 2568 หรือ 2025 เนี่ยนะปรากฏว่าอาจารย์กำลังอยู่ในการที่
20 ครับ
training อยู่ที่หนึ่ง ครั้งแรกก็ไม่คิดว่าเกิดแผ่นดินไหวเพราะว่าพอดีทำกิจกรรมกำลังสนุกกันมากเลยค่ะ
ครับ อืม
แล้วพนักงานเล่นเกมแล้วชนะเขาก็กระโดดกันแบบ
อืม
จับมือกันพอดีเป็นเกมที่ต้องทำเป็นกลุ่มเป็นทีมเวิร์กเขาจับกลุ่มกันอยู่แล้วเขาก็กระโดดเต้นเต้นเต้นอย่างเงี้ย
ครับ อืม
แล้วก็มีแบบน้องๆนะตัวใหญ่ตัวเล็กอะไรบ้างเราก็เลยแอบแซวเลยว่าเนี่ยสงสัยเนี่ยเราค้นพบสาเหตุที่แท้จริงที่แผ่นดินไหวแล้วแหละเพราะว่าทีมนี้กระโดดแรง
อืม อืม กระโดดแรง อืม
แต่นี้ปรากฏว่าพอกระโดดเสร็จเขาก็ไม่รู้เราก็คิดว่าเรากระโดดแล้วก็แบบงงเงงงเงเวียนหัว
อืมเวียนหัวอา
พอดีอาจารย์เปิดจอไว้เนาะมันโปรเจคเตอร์แล้วภาพที่โปรเจคเตอร์มันไหวอย่างเงี้ย
อื
มันขยับขยับก็เลยหันไปดูอ้าวโปรเจคเตอร์มันยาวหน่อยเป็นเมตร
ม อืม
ก็เลยเห็นว่ามันไหว
มันแกว่ง
แกว่งเลยเออใช่มันแกว่งอย่างนั้นเลยส่ายเลยก็แบบเอ้ยครั้งแรกก็ตกใจแต่ว่าต้องยอมรับว่าที่เนี่ยองค์กรเนี้ยเขาแบบฝึกพนักงานได้ดีมากและเจ้าหน้าที่ที่เป็นจปก็ดีมากแล้วผู้จัดการโรงงานก็ดีมาก
อืม
คือเขาบอกอุ๊ยแผ่นดินไหว ทุกคนก็นิ่งเลยนะแล้วก็คนที่เป็นแบบช่าง technician ทุกคนหลบใต้โต๊ะ
อืม
คือช่วยกันเลยนะช่วยกันบอกก็ไปมุดใต้โต๊ะเลยนะแต่นี่ผู้จัดการเขาก็ดูระยะหนึ่งเขาก็บอกเอาเข้าแถว2คนเดินเรียง 2 เออเป๊ะมากอาจารย์ยังแบบทึ่งคือต้องบอกว่าเราลงอพยพมาโดยที่ไม่มีอาการตื่นเต้นตกใจเลย
โอ้โฮ เป๊ะขนาดนั้นเลย อืม
แล้วเสร็จเขาก็ไปเปิดบันไดหนีไฟให้ทุกคนลงมาอาจารย์ก็ไม่ทันดูแต่น้องที่อยู่มานานอีกคนหนึ่งก็ระดับหัวหน้าเขาก็ไปดูโคมไฟ
ครับ
ก็ยังเห็นแกว่งแกว่งผู้จัดการโรงงานเขาก็ไปดูแล้วเขาก็บอกว่า
อืม
ดูแบบการแกว่งของโคมไฟก็ยังแรงอยู่เพราะฉะนั้นอยู่ตรงนี้ไม่ได้ต้องอพยพลง
อืม
คือแบบไม่มีการหวีดร้องกระตู้บู๊อะไรไม่มีเลยนะ
อืม อืม
เดินลงไปอย่างไม่ได้วิ่งด้วยนะคะทำถูกขั้นตอนมากเลย
อืม ครับ
ลงมามาอยู่ที่กลางแจ้ง ปรากฏว่า เหยียบอยู่ที่พื้นก็ยังรู้สึกได้ว่ายังมี
ได้
after shock อยู่
ครับ
พื้นนี่แบบไหวเวียนหัวเลยนะแต่ตอนนั้นเขาก็อ้าวเรียงตามแผนกนับเช็คคนเรียบร้อยเสร็จอ่ะเข้าร่มพอเข้าร่มสักพักผู้จัดการก็เก่งเพราะอาจารย์ก็เพิ่งเนี่ยได้คุยกับเขาว่า
อืม มันเช็กคน
มีใครเนาะบอกให้เราต้อง move ไปโรงอาหาร
อืม
เพราะว่ามันมีหลังคาแล้วโรงอาหารเขาก็เป็นชั้นเดียวแล้วเป็นที่โล่งๆเป็น open air
ครับ ครับ อืม ครับ
อาจารย์เลยบอกเอ้ยเนี่ยเห็นตัวอย่างของการอพยพคนที่แบบ ดีมากๆแล้วแบบความกลมเกลียวของเขาความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันในองค์กรอ่ะแล้วก็ช่วยเหลือเป็นห่วงกันอ่ะ
อืม อืม
แล้วมัน control ได้ง่ายแล้วไม่มีความสูญเสียอะไรเลยค่ะ
นี่แหละครับถึงได้มาเชิญชวนว่าหนังสือเล่มนี้มีประโยชน์จริงๆเนาะเพียงแค่คุณลอง
อือฮึ อืม
follow ตามไอ้ความดีสากลสะอาดระเบียบ
อือฮึ
เคารพ สุภาพเนาะแล้วก็ตรงต่อเวลาอันสุดท้ายที่อาจารย์เล่าลิงก์เลยครับ
อืม
พอเขามีสมาธิครับ
มีสติ
เขามีสติ
อืมอืมใช่
<laughs> ใช่อาจารย์เขารู้เลยว่าต้องทำอะไรก่อน1
ทุกคน
2 3 4 5แล้วก็ทำตาม
ใช่
step หลบใต้โต๊ะ
ใช่ อือฮึ
ดูแล้วมันยังไม่ปลอดภัยแล้วก็
อืม ต้องลงข้างล่างอืม
ใช่แล้วก็ มาสู่ภาพรวมขององค์กรที่
อือฮึ
มันจะ ไปสู่ความเจริญก้าวหน้าอย่างแน่นอน
ใช่
ทั้งหมดเนี่ยครับบางคนก็สงสัยว่าเอ๊ะคุณโต้งอาจารย์ปุ๋ยมันจะลิงก์ไปสู่การกู้โลกได้ยังไง เริ่มจากตัวเราก่อนครับ
ใช่
เพราะว่า ทุกคนในโลกนะครับมีปัญหาหมดถ้าเราก็มีปัญหาอาจารย์ปุ๋ยก็มีปัญหาเพื่อนในแผนกล้อมๆเราก็มีปัญหามันจะมีปัญหาเป็นร้อยๆปัญหาแต่พอเราลดตัวเราลงไม่มีปัญหามีปัญหา0
อือฮึ อืม
0 0 มันก็จะลดปัญหาของโลกใบนี้ลงเหมือนกันเนาะอาจารย์เนาะนี่ก็คือในมุมของการกู้โลกนะครับผ่านงาน
ใช่ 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 อืม
HR ด้วยความดีสากลครับอาจารย์
ค่ะ ได้
เอาละครับท่านผู้ฟังในตอนหน้าจะเป็นเรื่องของการกู้ภัยมาฟังดูว่าเกี่ยวกับงานดับเพลิงไหมนะครับและนี่ก็คือรายการ
<chuckles>
Give Me 5 Podcast นะครับ Podcast ดีๆที่จะพาทุกท่านไปเรียนรู้เรื่องราวสนุกๆในที่ทำงานแบบเฮฮาและก็มีสาระไปกับโต้งกับอาจารย์ปุ๋ยนะครับวันนี้ขอให้ทุกคนได้ทำงานที่ใช่ใช้ชีวิตที่ชอบ
ที่ใช่ใช้ชีวิตที่ชอบ
แชร์ได้
แชร์ได้เติบว่าเติบโตไปด้วยกัน
เรียนรู้ได้เติบโตไปด้วยกันสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ